สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นคลิป การทำนาย ดวงประจำวันเกิดนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบห้า นะคะ คลิปนี้ก็เป็นการใช้เสียงแต่เพียงสั้นๆนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ คลิปการทำนายประจำวันเกิดนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด นะคะ เขาบอกว่า เป็นเลขแห่ง ดาวพระอาทิตย์นะคะสองดวงมาคู่กัน ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวแห่งธาตุไฟนะคะเพื่อนๆ ซึ่งหมายถึงความร้อนแรงขยันมานะอดทน หนึ่งกับหนึ่งรวมกันเป็นสอง ซึ่งหมายถึงดาวจันทร์ ซึ่งเป็นดาวธาตุน้ำธาตุไฟกับธาตุน้ำที่มีความขัดแย้งนะคะ แล้วส่งผลให้ คนที่เกิดวันนี้ จะเป็นคนที่มีบุคลิกขัดแย้งในตัวเองนะคะ เป็นคนที่เข้าใจยากสุดๆนะคะเพื่อนเนาะ บางครั้งนี่หาความแน่นอนให้ตัวเองไม่ได้ เป็นคนที่บางครั้ง คุณจะกล้าในเรื่องที่ไม่ควรกล้า กลัวในเรื่องเขาเรียกว่ากลัวในเรื่องที่ไม่ควรกลัว บางครั้งพยายามปกปิดธาตุแท้ของตนเองเอาไว้ ซึ่งการแสดงออกเนี่ยบางครั้งมันตรงข้ามกับความเป็นตัวของตัวเอง นะคะเอ่อต้องบอกว่าเพื่อนๆที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด คือหนึ่งคุณเป็นคนที่มีความเข้มแข็งอดทนสูง ขยันนะคะ แต่บางครั้งเนี่ย พลังงานภายในหรือจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันมีความเขาเรียกว่าความอ่อนแอซ่อนอยู่ อารมณ์เซนซิทีฟสูงนะคะซ่อนอยู่ แต่ทีนี้ว่าด้วยภายนอกอะเราต้องเข้มแข็ง หรือพลังงานของเราอะมันต้องเป็นพลังงานที่ มีแต่คนมาขอความช่วยเหลือ พลังงานที่มีแต่ พลังงานการเป็นผู้ให้ ทีนี้สิ่งที่เรากระทำอยู่เนี่ยภายในมันไม่ไหวและภายในมัน อ่อนแอ ดังนั้นการกระทำของเรามันก็ย้อนแย้งนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด ถ้าคุณนะทำงานที่มันตรงกับนิสัยของคุณโดยตรง หรือปรับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ยแสดงออกให้มันตรงกับความเป็นจริงที่เราเป็น มันก็จะไม่อึดอัดนะคะเพื่อนๆเนาะก็คือเนี่ยถ้าเราแสดงออกที่มันตรงข้ามกับความเป็นจริงเราอยู่เสมอทำให้เราเก็บกดความรู้สึกนะคะเนาะเพราะเราเป็นคนประเภทแข็งนอกแต่อ่อนในอ่ะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นการคบ คนรักคู่ครองคบเพื่อนหรือการแสดงออก ในสถานที่ที่เราทำงานอยู่บางครั้งมันไม่ใช่ตัวตนของเราแล้วเราฝืนตัวเองเพื่อนๆมันมันค่อนข้างเก็บกดค่อนข้างที่จะคิดมากคิดเยอะ ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเราได้ทำอะไรที่มันได้ปลดปล่อยเราจะโล่งมากๆเพื่อนๆที่เกิดวันที่สิบเอ็ดนะคะมันจะหายเหนื่อยไปเลยทุกอย่างมันจะเบาไปเลยนะคะเนาะดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือ เสริมบุญบารมีให้ตนเองเสมอแหละนะโดยเฉพาะการแผ่เมตตา ถ้าเรามีศัตรูหรือใครที่มาเป็นศัตรูกับเราแผ่เมตตาให้เขาเพื่อเพื่อเริ่มจุดในการปล่อยวางให้ได้ก่อน เมื่อเราปล่อยวางได้มีสติที่ดี ใจเรามันก็จะพัฒนาเฟื่องฟูไปด้วยนะคะมันก็จะได้ไม่เครียดไม่คิดมากคิดเยอะนะคะเพื่อนๆนะปล่อยวางให้ได้นี่คือจุดสำคัญเพื่อนๆที่เกิดวันที่สิบเอ็ดนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันที่สิบสองนะ ต้องบอกว่า สิบสองเนี่ยจริงๆเป็นเลขที่คุณภาพไม่ค่อยดี เพราะมันมีพลังงานกำลังพระราหู สิบสองคือกำลังพระราหูนะคะเพื่อนๆซึ่งคนที่เกิดในวันนี้บางครั้ง ถ้าอิทธิพลของพระราหูส่งผลมากทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยบางครั้งนะคะ ต้องไปชิงดีชิงเด่นหรือ ไป เกิดการอิจฉาริษยากับผู้คนรอบข้าง บางครั้ง บางครั้งเราควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เราก็จะเป็นคนก้าวร้าวไปเลยหรือมีโทสะโมหะเกิดขึ้น ไม่มีเหตุผลเอาแต่ใจตัวเองประมาณนี้นะคะเนาะ แล้วก็ บางครั้งอะถ้าเราทำอะไรที่มันบุ่มบามเกินไปขาดความรอบคอบเกินไปเพราะเนื่องจากความรุ่มหลงหรือ บางครั้งเราหูเบาเพราะว่ามีคนรอบข้างเนี่ยมาพูดแล้วเราเชื่อเขาโดยที่ไม่ได้ ไตร่ตรองให้ดีแล้วคนรอบข้างเหล่านั้นเขาก็ดึงเราไปในทางที่มันตกต่ำ ทีนี้เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับเราคือ บางทีเราถูกใส่ร้ายเพื่อนๆที่เกิดวันที่สิบสองใส่ร้ายให้คนรอบข้างเนี่ยมาเกลียดชังเรา นะแล้วก็ บางครั้งเป็นเหตุที่เราอ่ะจะมีโรคประจำตัว หรือเจออุบัติเหตุเกิดขึ้นได้กับเราเพราะว่าบางครั้งเราจะเป็นคนที่ สติมันหายไปอ่ะเพราะว่า กำลังพระราหูเนี่ยเขากำลัง ครอบงำเราอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ ดังนั้นเพื่อนๆที่เกิดวันที่สิบสองเนาะแม่หมอแนะนำนะการที่เราจะแก้ไขพลังงานวันเกิดของเราให้มันดีขึ้นมาได้ก็คือ ใช้พลังงานบุญเท่านั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเขาส่งมาที่เราชีวิตเราเนี่ยถูกควบคุมด้วยพลังงานและพลังงานนี้ส่งผลมาจากดวงดาวในระบบสุริยะแต่ตัวเราเป็นมนุษย์ที่เกิดมาแล้วถูกกำหนดด้วยเส้นพลังงาน คุณเกิดมาวันที่สิบสองคุณเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไม่ได้หรอกเนาะแต่ทีนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงได้ก็คือการใช้พลังงานชนพลังงานพลังงานในที่นี้คือพลังงานบุญชนพลังงานกรรมมนุษย์เกิดมาทุกคนเพื่อชดใช้กรรมในระบบนะคะเพื่อนๆดังนั้นสิ่งที่จะแก้ไขชีวิตคุณได้คือคุณต้องใช้พลังงานเช่นกันมาแก้ไขกันและกันเพื่อช่วยให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันเจอในสิ่งที่ดีเบาบางลงนะบางครั้งแม่หมอใช้สัตว์ พลังงานในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ในการเปิดดวงชะตาชีวิตหลายๆคนที่มาเจอตัวแม่หมอนะ หรือหลายๆคนที่ติดต่อมาดูดวงส่วนตัวผ่านช่องทางไลน์หรือใน Facebook นะคะ ผ่านช่องทาง Message นะคะ ก็ดีใจด้วยเนาะที่คุณเนี่ยได้แก้ไขกรรม คือหนึ่งถ้าเชื่อในสิ่งที่แม่หมอแนะนำนะคะ เชื่อในพลังงานบุญ คุณก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้จริงนะ มันอาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่การกระทำของคุณด้วยนะคะ แต่สิ่งที่คุณกระทำในพลังงานบุญส่งผลดีกับคุณแน่นอนนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็เป็นกำลังใจนะคะเพื่อนๆที่เกิดวันที่ สิบสอง เพราะว่าระบบพลังงานของคุณมันถูกครอบงำด้วยพระราหู เราก็ต้องช่วยแก้ไขกันไปตามคำแนะนำเหล่านี้นะคะ เนื่องจากระบบเนี่ยมันมาทั้งวันเดือนปีเกิดพร้อมๆกัน อันนี้เปิดแค่วันที่ที่คุณเกิดเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันที่ สิบสาม นะคะเนาะ สิบสาม นะคะก็คือเป็นเลขแห่งความพลิกผันพรวดพลาดนะคะ ส่งผลให้คนที่เกิดวันนี้บางครั้งชะตาชีวิตอาจจะผกผันแบบไม่ทันตั้งตัว อาจดีในระยะเริ่มแรก และมักเจอสิ่งที่ต้องเข้ามาทำให้เราล้มเลิกกลางคันหรือขัดขวางชีวิตเรา ชะตาชีวิตมักหักมุมเสมอบางครั้งนะคะ วันนี้ดีพรุ่งนี้อาจ อาจจะเจอกับสิ่งที่เราไม่คาดฝันนะคะ บางครั้งสิ่งที่จะได้มาอยู่ในมือแท้ๆนะคะ มันมีเหตุเพื่อนๆ มีเหตุให้หลุดหายไปอย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือคนที่เกิดวันที่ สิบสาม นะคะ บางครั้งเขาเรียกว่าเป็นเลข นำฝันร้ายมาให้เจ้าของชื่อ หรือเจ้าของที่เกิดวันนี้นะคะ คุณจะเป็นคนที่นะ มีการเจรจาที่ดีนะ เพราะว่าหนึ่งกับสามนั้นมันรวมกันเป็นสี่ การเจรจาของคนดีนะคะ คนที่เกิดวันนี้เป็นคนที่เจรจาอะไรแล้วน่าเชื่อถือ แต่บางครั้งต้องระวังคำพูดด้วย เราต้องใช้คำพูดในทางที่ถูกเท่านั้น อย่าไปใช้คำพูดในทางที่ผิดนะคะเพื่อนๆเนาะ เอ่อ สิบสามเนี่ย มันเป็นเลขแห่งจิตวิญญาณนะ เอ่อ คนเราเนี่ยมีพลังงานจิตวิญญาณที่ติดตามในระบบ ที่เราเกิดมานะคะ เพื่อรอการชดใช้กรรม แต่ทีนี้วันที่ สิบสามเนี่ยอาจจะรุนแรงกว่าเพื่อนนะคะ เขาต้องการพลังงานตัว เขาเรียกอะไร ตัวตายตัวแทน คิดไว้เสมอนะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันที่ สิบสาม คุณมีพลังงานตรงเนี้ยติดตามคุณอยู่ นะคะ แต่ทีนี้ว่าถ้าคุณเสริมบุญบารมีบ่อยๆ พลังงานตรงเนี้ยเขาจะตามไม่ทัน นะคะ คุณแบ่งบุญให้เขา ถือซะว่าเรามีเจ้ากรรมนายเวรที่แรงกล้าติดตามเราตลอดเวลา เขารอการทวงคืนกับคุณ ยกตัวอย่างเคสของน้องแตงโมเป็นต้นนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่หมอยกตัวอย่างเนาะ สิ่งที่จะแก้ไขชีวิตคุณได้คือพลังงานบุญเท่านั้นนะคะเนาะ ให้เชื่อในสิ่งที่แม่หมอแนะนำนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ เกิดวันที่สิบสี่นะคะ เกิดวันที่สิบสี่ เป็นเลขแห่งความรอบรู้ทางวิชาการนะคะเพื่อนๆ หนึ่งคือดาวอาทิตย์ สอง ดาวแห่งพลังงานอันแรงกล้านะคะ มารวมกัน สิบสี่ รวมกันแล้วได้เลขห้านะคะ เป็นดาวแห่งสติปัญญาความเฉลียวฉลาด ส่งผลให้เป็นคนที่มีความกระตือรือร้น ฝักใฝ่ในการศึกษาหาความรู้ ฉลาดในการเจรจานะคะนะเขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่ มีความรอบรู้ มีคุณธรรม ยึดมั่นในหลักคุณธรรมที่ดีนะคะ เป็นเหตุให้คุณเป็นคนเก่งและดีควบคู่กัน ดีใจด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันที่ สิบสี่ คุณได้รับพลังงานที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานที่ดีจากระบบสุริยะ คุณควบคุมตรงนี้ให้ดีนะคะเนาะ คุณสามารถที่จะ เข้าทางธรรมหรือสั่งสอนผู้อื่นได้ในสิ่งที่คุณเคารพนับถือหรือเชื่อถือนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างคือรวมในวันเดือนปีเกิดที่ส่งผลมาที่ชีวิตคุณด้วยว่าคุณจะประสบความสำเร็จที่ดีได้ทั้งหมดหรือไม่นะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันที่ สิบห้า เป็นวันสุดท้ายของคลิปนี้ เนื่องจาก แม่หมอใช้เสียงมากไม่ได้นะคะเนาะเพราะว่าในแต่ละวันก็ใช้เสียงเยอะอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ เป็นเลขแห่งความฉลาดและก็มีคุณธรรมนะคะ สิบห้า หนึ่ง เป็นดาวแห่งขุมพลังขุมทรัพย์อยู่แล้วนะคะ ความแรงกล้านะคะ แล้วก็ ห้า ดาวแห่งคุณธรรมความดีอยู่แล้วที่ส่งผลมานะคะทำให้รวมกันในเป็น หก คือคนที่เกิดวันที่ สิบห้า คุณจะเป็นคนที่น่ารัก นะคะ มีเสน่ห์ เขาเรียกว่ามีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม มีเสน่ห์ต่อ ผู้ใหญ่นะคะ ให้ความเอ็นดูนะคะ เป็นคนที่มีความฉลาด มีเชาวน์ปัญญาดี มีไหวพริบปฏิภาณที่ว่องไวนะคะ และก็เป็นคนที่นิสัยเรียบง่ายด้วย มนุษยสัมพันธ์ที่ดีมีเสน่ห์รู้จักประมาณตน และมองโลกในแง่ดีเสมอ สิ่งที่คุณมีเนี่ยสามารถแนะนำตักเตือนผู้อื่นได้นะคะเพื่อนๆเนาะ คุณเป็นคนที่มีหัวศิลปะด้วย ชอบศิลปะนะคะ สร้างสรรค์ผลงานทางด้านศิลปะ เช่น ถ้าคุณทำขนม คุณก็จะทำขนมที่มันมีรูปแบบที่ไม่เหมือนคนอื่น เพราะเนื่องจากคุณใช้ศิลปะเข้าไปร่วมด้วย หรือการออกแบบในงานศิลป์ต่างๆ คุณสามารถทำได้หมด เพราะคุณมีหัวทางแนวนี้นะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันที่ สิบห้า และคุณยังเป็นคนที่มีมิตรสหายที่รักใคร คอยให้ความช่วยเหลือได้เสมอ ความคิดของคุณเป็นคนคิดคมชัดลึกและน่ารักนะคะ ดีมากๆเพื่อนๆที่เกิดวันที่ สิบห้า นะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะดีได้ทั้งหมดเนี่ยต้องรวมกับวันเดือนปีเกิดของคุณด้วย รวมถึงบทสรุปก็คือช่องวาสนาของคุณด้วยว่าวาสนาตกในระดับใด นี่คือสิ่งที่พลังงานจากธรรมชาติ พลังงานจากระบบดวงดาวเขาส่งผลมายังชีวิตคุณนะคะ วันนี้แม่หมอก็ใช้เสียงแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็แนะนำเพื่อนๆตามวันเดือนปีเกิดนะคะ ถ้าใครๆอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูในระบบให้หมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราและจะแก้ไขอย่างไร โดยใช้พลังงานบุญชนกับพลังงานกรรมที่ส่งผลมาให้เราเกิดนะคะ ก็สามารถติดต่อดูดวงผ่าน ไอ ดี ไลน์ หมอทิพย์ปณิชานะคะ ไอ ดี ไลน์ พนิชา แปดแปดแปด นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ติดต่อในช่อง Facebook พนิชานะคะ inbox เข้ามาติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ผ่านช่องทาง Facebook นะคะเพื่อนๆเนาะ ก็วันนี้ก็จบคลิปเสียงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าเป็นคลิปของเพื่อนๆที่เกิดวันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบ นะคะ วันนี้บ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ด้วยกำลังอันน้อยนิดของเรานะคะ เพื่อนๆก็ แม่หมอก็ยังดีใจนะคะที่ นะยัง ยังพอมีกำลังอยู่เนาะในการ เปิดดวงชะตาเพื่อแก้ไขกรรมนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ที่ที่ติดต่อมาดูดวงส่วนตัว แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาดูดวงกับแม่หมอโดยตรงนะคะ ก็บางครั้งใช้เสียงมากจริงๆในการพูดนะคะเพื่อนๆแต่ว่าถือว่า เรายังมีบุญสัมพันธ์กันเนาะชีวิตของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดมาใช้กรรมตามระบบ แต่ถ้าเรา เอ่อแก้ไขกรรมของเราได้รวดเร็ว ชีวิตเราก็จะดีขึ้นได้หรือกรรมนั้นมันจะเจือจางและเบาบางลงกรรมไม่ได้หายไปไหนนะคะนะแม่หมอต้องบอกแต่ว่า เขาเรียกว่าใช้ศาสตร์พลังงานบุญเพื่อเข้าไปเติมเต็มหรือเจือจางให้กรรมที่ส่งผลให้เรามาเกิดในโลกใบนี้เบาบางลงนะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ วันนี้ก็นะคะดีใจที่ยังมีเพื่อนๆนะคะเข้ามารับชมรับฟัง คลิปของแม่หมอนะคะ สำหรับ คนที่เกิดวันต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นวันสุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะคะก็คือเพื่อนๆที่เกิดวันที่ สิบห้านะคะสิบห้าเนี่ยเป็นเลขแห่งดาวความฉลาดและมีคุณธรรมบวกกับคนที่เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆดีมากๆนะคะเพื่อนๆที่เกิดสองวันนี้สิบสี่ สิบห้าเนี่ยคุณอยู่ในเกณฑ์พลังงานชีวิตที่ดีเนาะ เขาบอกว่าหนึ่งเนี่ยเป็นดาวแห่งขุมพลังอยู่แล้วอะความเข้มแข็งความอดทนบวกกับห้าคือดาวแห่งคุณธรรมความดีซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยเป็นหกเขาเรียกว่า ดาวแห่งความน่ารักมีเสน่ห์ส่งผลให้เป็นคนที่มีความฉลาดแล้วก็เขาเรียกว่ามีสติปัญญาดีมีไหวพริบปฏิภาณว่องไว และ เสน่ห์ของคุณเนี่ยผู้ใหญ่มักให้ความเอ็นดูด้วยนิสัยที่เรียบง่ายมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมีเสน่ห์รู้จักประมาณตนมองโลกในแง่ดีนะคะก็นะคุณจะเป็นคนที่ให้คำแนะนำตักเตือนผู้อื่นได้ดีและมีจิตที่ชอบศิลปะ นะคะคือคุณจะชอบการสรรสร้างไม่ว่าจะเป็นการทำขนมเบเกอรี่นะออกแบบต่างๆคุณจะเป็นคนที่มีหัวศิลปะสูงนะคะเพื่อนๆที่เกิดวันที่สิบห้านะคุณทำได้โดยที่คนอื่นเนี่ยเขาไม่สามารถทำได้ในเรื่องศิลปะต้องบอกประมาณนั้นนะคะเป็นคนที่มิตรสหายรักใคร่นะคะความคิดของคุณเนี่ยคิดคมชัดลึกและน่ารักนะคะนี่คือเพื่อนๆที่เกิดวันที่สิบห้านะคะเนาะก็นะคะสิ่งใดที่เป็นประโยชน์สิ่งใดที่ เอ่อเป็นเสน่ห์ของเราที่ดึงดูดคนรอบข้างนะคะก็ถือนะคะเนาะดังนั้นเพื่อนๆที่เกิดวันที่สิบห้านะคะก็เป็นเลขแห่งความฉลาดความรอบรู้นะคะใช้ความฉลาดของเราเนี่ยให้เกิดผลประโยชน์ดึงจุดเด่นของเราสรรสร้างในเรื่องของงานในเรื่องของเงินนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าประคองชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้นะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็ชะตาชีวิตเนี่ยมันต้องบวกกับ เอ่อ วันเกิดเดือนเกิดและก็ปีเกิดด้วยมันจะส่งผลให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้ทั้งหมดนะคะแต่ว่าในวันที่เกิดของเพื่อนๆที่เกิดวันที่สิบห้าก็ถือว่าดีแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้แม่หมอก็จบคลิปนะคะทำนายดวงชะตาสำหรับ คนที่เกิดวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบห้าแต่เพียงเท่านี้นะคะคลิปหน้าก็จะเป็นคนที่เกิดวันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบต่อไปนะคะวันนี้แม่หมอก็บ๊ายบายนะคะเนาะ จบคลิปเสียงแต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ